ไปก่อน น้องอย่านะนายมาถ่ายป๊าป๊าไปก่อน
หนึ่งสองไป เก็บตอนนี้เลย
ออกที่ละ
พร้อมยังหนึ่งสองไป กางแขนกางแขน
กางแขนเลยลูก เออ bye bye แม่ bye bye แม่กางแขนลูก
Не беремся, ладно? Гордюш, понял?
เออจับเอาไว้ลูก
Никогда не берешься.
จับไว้ไม่เป็นไร ไม่น่ากลัว เอามองป๊าป๊าไว้ลูก มองป๊าป๊าไว้
Потому что руки вперед. Видишь, она когда берет? Да. Конечно, руки сразу.
ไม่ตึง
Захар,
โอเค
Захар, это же не могу когда.
ยังเอลังกางแขนเอลังกางแขนกางแขน
bye bye มี bye bye มี
ไปเล่นเลย
Не, ну вам-то знакомо все это, да?
คนกี่รอบแล้วไหม
ไม่รู้ว่าหลายรอบ
Пока ничего не трусит.
พร้อมยังจับ
จับตรงนั้นลูก จับไว้แน่น กรี๊ดเลย ไม่เคย
Я думаю, ты еще не видел.
Там два карабина. Ты с Гордеем пойдешь, а я с той женщиной.
อันยา
เลย
ทำไมฉันจะไปกับมี่นะ
ยา bye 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 ไม่ไม่
จับเข้ามาอย่ายาก
Да, справимся, Гордюш? Ого.
Я уже
หนึ่งสองสามเอ็นหลังตั้งใจไป ด้านบน
เราไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมเราแค่โรยลงไปเฉย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลืม ขอโทษขอโทษขอโทษลืมไม่ลืม เอาแบบห้อยหัวไหม
ๆไม่เอาก็
ลองดู ลองห้อยหัวนะ
Папа, там внизу следующая
โอเคนั่งลง
Сейчас, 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 сейчас.
เอ็นหลังเอ็นหลังให้สุดเอ็นหลัง
Я понял, я понял.
กางแขนมองกล้อง ด้านบน
bye bye มีลูก bye bye มี
เดี๋ยวกรรมกรกรรมกรพี่ลืมพี่ลืม
จะไปนะ
เอ้าค้างไป โอเคมองกล้องด้านบน
Ребят, ну повернитесь ко мне.
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
พี่ย่ามองแม่
Да.
bye bye มีเลยลูก
Вот сейчас мы
พี่ย่า
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เอ อ
А там испугаюсь. И сейчас следующий будет лезть у нас. Хорошо. Сейчас мы налегке прокатимся.
ให้หัวไหมให้หัว เอ็นหลังกางแขนไปกางแขนด้วยกางแขนด้วย กระโดดนิดนึง
Ну, это я плохо снял, резкость не убрал, но мы много наснимали, маме потом покажем.
หนึ่ง สองสามไป
bye bye ลูก
Так, тут мы... Я
โอเค
ครับ ไม่เซลฟี่ได้เซล
не
ใช่ใช่เดี๋ยวจะถ่ายไปข้างหน้า
ฟี่ ได้ ครูนะครับลงแขนนะผม นั่งลงเอ็น หลังครับเอ็น
Все, это не моя бутылка.
หลังให้สุดเลยเอ็นอีก
Захарка, это не моя, оставь ее здесь.
ยกขา ตรงโอเค
А?
ยกขา เดี๋ยว
โอเค
ต้นไม้หัก
Yeah.
ไปเดินอันนี้ให้ตรงกลาง
ขออนุญาตใช้วอนะครับล็อบบี้วอสองล็อบบี้
Ребят, ну перестань, Захарка, перестань.
โรลี่กับโรลอยอะไรวะ
อัญญา อัญญา
โรลอยกับโรลอยผ่าน
ทำไม
อะไรอะไปคู่กันเหรอ
ตอนนี้
ไอ้ดินได้ไปกับป้า
อันนี้คือเป็นด่านไหนคะ
อันนี้ฮันนีมูนครับผม
ห้อยคู่
แห้ง
Мы напротив
แล้วตินจะฮันนีมูนกับป้าเหรอ
Sit down
ฮะ
ฮันนีมูนกับป้าเหรอ
sit down lean back
Гордюш,
แทนแท
одна трасса.
น
Сейчас решим, Гордей.
มันสูงไม่ถึงอีกอะ
ครับ
Гордей, у тебя такая обезьянка с кем-то
ถึงไหม
ездишь, он вверх ногами он катается.
เอาฮึด
หนึ่งสองไอ้ช่วยไปด้วยช่วยไปด้วย
จัสตินมันอ้วนนะ
สักครู่
ใจเย็น ใจเย็นลูก
ครับ จับมือกัน
ไป
เอหลังหนึ่งสองสามไป
จ๋า
Папа, мы.
Ау, мы с тобой, похоже, за руку пойдем.
โอเค
Ага.
ขยับนานๆนิดนึง
Гордюшка, в следующий раз мы с
โอเค
สักครู่นะครับ
тобой.
ครับครับ ครับ
У тебя вон циркач такой.
ขยับนานๆนิดนึง
Гордюш, ну перестань.
อัญญาอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวไปพร้อมมี
โอเคสักครู่
เออ ไม่ลงไปยังไงล่ะ
Гордюш, это не с тетенькой, ты с
มันจะจับมือ กับแม่
แป๊บนึง
мальчиком пойдешь.
จะจับมือกับแม่
สักครู่ครับคุณมาลองแขน
โอเค โอเคนะลูก
จับแน่นๆ จับแน
เอ็นหลั่ง
นๆ
ยกขาตรง สองข้างมาหนึ่งสองสามไป
อัญญามองกล้องลูกมองกล้อง มองกล้องลูกมองกล้อง
โอ้
ยืนขึ้นครับ
เสียวอ่ะ
เดี๋ยวมา
เสียวตรงไหน
นะครับ
ไม่ต้องมายุ่ง
Ноги поднимай! Поднимай ноги!
แล้วก็ลงไปตรงนั้นแล้วก็ลงไปลงไปลงไป
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่รู้
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่รู้สิ ลิงบาฟูน
ลิงบาบูนนะลูก ไปยืนฝั่งนู้นสิมิจะถ่ายคลิป
ต่อไปแล้วเดี๋ยวเราก็เดินลงไปใช่ไหม
Он же специально, он обученный.
ใช่ค่ะ
Гордюшка, нас никто не сможет.
มิจะถ่ายบางถ่ายน้องไปยืนฝั่งนู้นสิลูก
เฮ้ย Гордей, он просто это сто раз был.
อ่ะวิ่งเลยหนึ่งสองสาม
Я умею. Я умею делать вверх, я умею делать вверх, пока я боюсь. Ага, как потом распуститься, ты знаешь?
ไม่กลัวไม่อยาก
โอเค
Так, Захар, давайте попробуем шлем.
อ่ะพี่อ่ะ
Подожди. Все.
วิ่งไหมหนึ่งสองสาม
Терпите нормально.
โอเค
Я хочу, чтобы у тебя А ты отойди, ты видишь же, человек хочет разогнать.
โอเคครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว ปล่อยมือ เย้
Давай ты сам.
เอ็นหลัง นะไม่ต้องกลัวไม่
เอ็นหลังไม่ต้องกลัวลูกไม่ตก ไหนๆก็จะมาแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่แล้วลงขาเอ็นหลังให้ดู
แล้วก็ปล่อยมือเอ็นหลังได้เลย
А вас заснял.
ตามไปไม่ต้องกลัว อยู่ด้าน บนครับผม
А можно мне, мадам? Мадам.